โลกใบนี้มันไม่เที่ยง มันมีอายุไขของมัน ครูบาอาจารย์ผู้มีอภิญญา มีญาณหยั่งรู้ ท่านได้เตือน ประเทศที่เป็นเกาะจะสาบสูญหายไป ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ การสร้างบุญกุศลในครั้งนี้ ถ้าใครมีศรัทธาที่ตั้งมั่น ก็สามารถเป็นชาติสุดท้ายได้ เพราะเหตุว่าการสร้างหล่อหลอมท่านสมเด็จโตในครั้งนี้ เพื่อให้เข้าถึงบารมีใหญ่ นั่นคือเข้าถึงมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ มาดูกันว่ามนุษย์สมบัตินั้นเป็นอย่างไร การเข้าถึงมนุษย์สมบัติก็คือการเข้าถึงความเป็นมนุษย์ที่มีศีล ก็คือการที่ได้มาเจริญภาวนา มาอบรมบ่มจิต มาเจริญพระกรรมฐาน มาละความโลภ ความโกรธ ความหลงนั้นแล แม้ศีลนั้นจะมีความบกพร่องไปบ้าง ก็เป็นของธรรมดา คราใดเมื่อเรามาภาวนา อบรมบ่มจิต พิจารณาในโทษภัย เพ่งโทษในสิ่งที่เราได้ล่วงลงไปแล้วก็เหมือนเราได้มาปะชุนแก้ไข เมื่อเราทำอยู่บ่อยๆเป็นประจำ มันก็จะเป็นนิสัย มันย่อมทำให้เกิดหิริโอตปะเกิดขึ้นได้ เมื่อนั้นแลก็ย่อมเข้าถึงความเป็นมนุษย์สมบัติ เมื่อผู้ใดมีศีลแล้ว ย่อมมีธรรมเป็นสมบัติ นั่นก็หมายถึงจะมีความคล่องตัว คนที่มีศีลมีสมบัติตามอัตภาพบุญกุศลบารมีของตนในบุญวาสนาที่ได้สะสมมา มันจะมีความคล่องตัวในการสร้างกุศลบารมีมากยิ่งขึ้น มีโอกาสมาบำเพ็ญมาภาวนา มีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนามากขึ้น นี่เรียกว่าเป็นมนุษย์สมบัติ มนุษย์สมบัติคือมนุษย์ที่มีศีลมีธรรม และมนุษย์ที่มีศีลมีธรรมเหล่านี้ แม้ถึงจะไม่มีความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่ชีวิตนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงให้มีความคล่องตัว มีอัตภาพที่ดีขึ้น พอมีอัตภาพที่ดีขึ้นแล้ว มันย่อมเข้าถึงสวรรค์สมบัติ การเข้าถึงสวรรค์สมบัติคือเข้าถึงความดี เข้าถึงวิมาน มีโอกาสได้มาเจริญประพฤติปฏิบัติธรรมมาก มีความคล่องตัว และมีโอกาสได้มาตั้งต้นในคุณงามความดีเมื่อมีโอกาสได้มาประพฤติปฏิบัติมากๆเข้าแล้ว เข้าถึงสวรรค์สมบัติ คนที่เข้าถึงสวรรค์สมบัติ คือเข้าถึงพรหมวิหาร ก็คือเข้าถึงศีล เข้าถึงทาน เข้าถึงภาวนา สมบัติเหล่านี้แล มันจะไปหนุน ทำให้เข้าถึงพระนิพพาน นั้นคนที่จะเข้าถึงสวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติได้ มันต้องผ่านจากการเป็นมนุษย์ก่อน นั้นมนุษย์ในขณะนี้ มันเป็นมนุษย์ที่ไม่เต็มภูมิของมนุษย์ มันยังมีอมนุษย์ ยังมีเปรต มีจิตวิญญาณของสัตว์นรก ของเดรัจฉาน สิ่งเหล่านี้เพราะอะไร เพราะจิตใจเมื่อเรายังมีความโลภ ความโกรธ ความหลง ด้วยอำนาจของไฟสามกองเหล่านี้ มันจึงทำให้วิญญาณเหล่านี้ยังไม่ไปผุดไปเกิด เพราะอะไร เพราะจิตเรายังมีความอาฆาตพยาบาท ยังมีอกุศลมูลอยู่ ดังนั้นเราจึงต้องมาเจริญศีลให้เป็นมนุษย์ก่อน ละความเป็นอมนุษย์เหล่านี้ให้มันเบาบางลง นั่นแหละเขาเรียกว่าต้องเข้าถึงมนุษย์สมบัติให้ได้เสียก่อน ก็คือมนุษย์ที่มาเจริญศีล มารักษาศีล มาภาวนา อย่างน้อยคือศีลห้า เมื่อบุคคลใดสามารถรักษาศีลห้าได้ จะรู้คุณวิเศษ ประโยชน์อานิสงส์ของศีลนี้ว่ามันดีอย่างไร เมื่อเราเข้าถึงมนุษย์สมบัติแล้ว เราจะมีความคล่องตัวมาก ย่อมเข้าถึงสวรรค์สมบัติ แล้วมันจะง่ายต่อการมาประพฤติปฏิบัติในพรหมจรรย์ ถ้ายังเข้าถึงมนุษย์สมบัติไม่ได้ อย่าไปถามหาสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งของเทวโลก เพราะมันเป็นแค่ความอยากมี อยากเป็น อยากได้ เมื่อเรามีฐานของความเป็นมนุษย์แล้วคือศีล เพราะถ้ามนุษย์ทั้งหลายนั้นไม่มีศีล ขาดจากศีลแล้ว นั่นคือไม่มีสิ่งใดที่จะรองรับ ดังนั้นการที่เรามาอบรมบ่มจิต มารักษากายวาจาใจนี้แล ให้มันสุจริตธรรม ก็เพื่อให้เรานั้นเข้าถึงมนุษย์สมบัติ นั้นการที่เราได้มีโอกาสมาร่วมสร้างบารมี ณ สถานที่แห่งนี้ก็ดี เราต้องใช้ทานบารมี การเสียสละในทรัพย์ก็เป็นทานบารมีอย่างหนึ่ง การเสียสละแรงกายแรงใจก็เป็นทานบารมีอย่างหนึ่ง นั้นเมื่อเรามีทานบารมีแล้ว เมื่อเรามีโอกาส เราก็มาเจริญศีล มาเจริญธรรม มาเจริญภาวนาให้เกิดขึ้นอย่างนี้ เพราะถ้าไม่อย่างนั้น การที่เราประมาทในความดี มีความเพลิดเพลินในสุข ในทางโลก เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ นั้นผู้ที่มีธรรมเข้าถึงศีลแล้ว เข้าถึงสมาธิและปัญญาแล้ว จะระลึกถึงความตายอยู่เนืองๆ หรือเรียกว่าความไม่เที่ยงของทุกสรรพสิ่ง แต่ถ้าจิตใจยังไปเกี่ยวข้องในทางโลก คือยังมีความปรารถนาอยากได้ อยากมี อยากเป็นอยู่ นั่นแล เรียกว่ากำลังห่างไกลจากพระนิพพาน ดังนั้นบุคคลใดก็ตามที่เข้าถึงอริยมรรคคือทางเดินย่อมมีโอกาสได้เห็นพระนิพพานเพราะบุคคลใดที่เข้าถึงในอริยมรรคอริยมรรคเป็นอย่างไรจึงเรียกว่าอริยมรรคก็คือบุคคลที่มีปฏิปทามีศรัทธาในทางเดินประพฤติอยู่ปฏิบัติอยู่ระลึกอยู่ก็ดีการสวดมนต์นี้แลภาวนานี้แลเรียกว่าอริยมรรคคือกระทำอยู่ดำเนินอยู่ประพฤติอยู่เพื่อหาความรู้แจ้งเหมือนที่เราได้สดับฟังธรรมนี้ก็เป็นอริยมรรคอย่างหนึ่งเมื่อจิตเรามีศรัทธาต่อธรรมที่เราฟังมีศรัทธาต่อผู้ที่ให้ธรรมแล้วเรามีสมาธิในการฟังสามสิ่งนี้มันจะหนุนให้เข้าถึงตัวศีลสมาธิและปัญญาไปพร้อมๆกัน เมื่อศีลสมาธิปัญญามันเกิดขึ้นมันจะเกิดเป็นวิปัสสนาคือความเข้าใจในธรรมดังนั้นศรัทธาตรงนี้ต้องมีสมาธิมีศีลเป็นรากฐานนั้นอย่าได้ดูถูกว่าอริยมรรคนั้นไม่ได้ทำให้เกิดเป็นผลถ้าไม่มีอริยมรรคแล้วผลจะมีได้อย่างไรนั่นก็คือเราต้องลงทุนลงแรงประพฤติปฏิบัติลงไป ไม่ว่าเราจะรู้ธรรมมากเพียงใดมันก็เป็นตัวรู้เป็นสัญญาแห่งความจำมั่นหมายติดอยู่ในขันธ์ห้าอยู่ คำว่าติดอยู่ในขันธ์ห้าก็ชื่อว่าอยู่ในวัฏฏะสงสารยังไม่พ้นสมมุติของโลกไปได้ยังไม่พ้นในกฎในไตรลักษณญาณแห่งทุกขังอนิจจังอนัตตาแต่เมื่อใดเราวางความรู้ทั้งหลายวางความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายว่าสิ่งที่เรารู้มาเรายังไม่ได้ประพฤติปฏิบัติให้เข้าถึงในสิ่งที่เรารู้ เมื่อเรายังไม่ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่เรารู้จึงยังไม่แจ้งยังไม่สิ้นสงสัยนั่นแลเรียกว่ายังขาดปัญญาอยู่ความรู้เหล่านั้นจึงไม่เรียกว่าเป็นปัญญาอย่างแท้จริงนั้นเรียกว่าปัญญาแบบโลกโลกคำว่าปัญญาแบบโลกโลกเหล่านี้เมื่อเราไม่ได้สดับเมื่อเราไม่ได้ท่องไม่ได้จดไม่ได้จำแล้วสิ่งเหล่านี้ก็เลือนหายไป แต่สิ่งที่เราได้ประพฤติปฏิบัติได้รู้แจ้งด้วยปัญญาญาณของเราเองแล้วมันจะพ้นจากสมมุติบัญญัติก็จะเป็นวิมุตติเมื่อเข้าใจในธรรมแล้วจะเป็นวิมุตติเมื่อเป็นวิมุตติแล้วไม่เกี่ยวกับความจำใดๆไม่เกี่ยวข้องกับขันธ์ห้าแม้ร่างกายสัญญาแห่งความจำจะเสื่อมลงในขันธ์ห้าสิ่งที่เราได้ประพฤติปฏิบัติและเข้าใจแจ้งแล้วในอริยสัจก็ดีในธรรมบทใดใน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็ดีแจ้งแล้วในทุกขังอนิจจังอนัตตานั้นแลเรียกว่าเป็นวิมุตติญาณ คือจะพ้นจากสภาวะของสมมุติบัญญัติของโลกแม้ร่างกายจะเสื่อมลงสัญญาความจำมั่นหมายเหล่านี้จะเสื่อมไปแต่ปัญญาที่เราได้ประพฤติปฏิบัติภาวนาวิปัสสนาแล้วมันจะแจ้งนั่นก็คืออริยสัจนั่นเขาจึงบอกว่าผู้ใดเห็นอริยสัจแล้วผู้นั้นชื่อได้ว่าเห็นตามความเป็นจริงจะไม่มีนิมิตมาหลอกหลอนได้แม้ร่างกายจะต้องทนทุกข์ทุกพลภาพในวิบากกรรมใดก็ตามนั่นมันเป็นสภาพของกรรมของร่างกายมิใช่ตัวตนของบุคคลนั้นมิใช่ตัวตนของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะกายนี้มันเป็นกรรมเก่าที่เกิดตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำซากจำเจอยู่อย่างนี้บางครั้งก็ไปเกิดเป็นสัตว์บ้างเป็นสัตว์นรกบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้างเป็นมนุษย์บ้างวนเวียนอยู่อย่างนี้แล้วแต่อัตภาพของบุญกุศลนี่แลเรียกว่ามันไม่เที่ยง แต่ถ้าบุคคลใดได้เจริญประพฤติปฏิบัติในพรหมจรรย์ในทานศีลภาวนาให้เข้าถึงวิปัสสนาเข้าถึงความเป็นวิมุตติแจ้งในอริยสัจแล้วนั้นแลสภาพการเกิดของสัตว์ทั้งหลายจะไม่ปรากฏเกิดขึ้นอีกคือพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตาย นั้นเหตุนี้แลที่ฉันก็ดีได้มาสร้างเมืองเมืองนี้เพื่อมารองรับบุคคลที่มีบุญกุศลมีวาสนาผู้ที่ซึ่งได้อธิษฐานมากับท่านสมเด็จโตเมื่อในครั้งหนึ่งท่านเคยสอนให้ไปสวรรค์สอนให้นั่งภาวนาบัดนี้บุญนั้นแลที่โยมได้เวียนว่ายตายเกิดสะสมมาได้ติดจิตเป็นนิสัยเป็นวาสนา มีความพึงพอใจในพระพุทธศาสนามีความพึงพอใจในธรรมดังนั้นมันจึงเป็นต้นทุนบารมีที่จะมาประพฤติปฏิบัติต่อยิ่งเราอยู่ในเหตุเพศภัยสงครามอย่างนี้เหตุเพศภัยพิบัติอย่างนี้จิตของผู้ที่ได้เจริญมรรคแล้วจะเป็นจิตผู้ที่ไม่หวั่นไหวในภัยแต่มันจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่มีภูมิธรรมคือมันจะทำให้เกิดธรรมสังเวชเกิดขึ้นเร่งความเพียรไม่ประมาทในธรรมและเวลามันจะเร่งทำให้บุคคลที่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนี้ได้ตื่นตัวแต่บุคคลที่ยังไม่ได้เข้าถึงศรัทธาที่ตั้งมั่นในพระรัตนตรัยย่อมจะมีแต่ความลังเลสงสัยดังนั้นแล้วไม่ว่าครูบาอาจารย์องค์ใดที่มีอภิญญามีญาณหยั่งรู้ล่วงหน้าก็ดีที่ได้เตือนได้บอกในเหตุการณ์ต่างๆจะเกิดตรงหรือไม่ตรงก็ตามแต่อย่างไรแล้วก็จะไม่พ้นเพศภัยไปได้ ดังนั้นขอให้พวกโยมทั้งหลายจงตระหนักรู้ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในโลกใบนี้แม้โลกใบนี้เองก็ไม่เที่ยงมีอายุไขของมันอยู่แต่ไม่ได้บอกว่าโลกใบนี้จะอยู่ไม่ได้ที่จะอยู่ไม่ได้ก็คือประเทศอะไรก็ตามรัฐใดก็ตามที่อยู่ในแผ่นดินโลกนี้ที่เป็นเกาะก็จะสาบสูญหายไปที่เป็นแผ่นดินก็คงอยู่เป็นเกาะเป็นแก่งให้คงอยู่ได้ ดังนั้นแล้วเมื่อถึงเวลานั้นความรุ่งเรืองเขาเรียกว่าความสมบูรณ์ของสยามนี้มันยังพอให้มนุษย์นั้นได้อยู่ได้มีความรุ่งเรืองของศาสนาดังนั้นต่อไปตั้งแต่พิพากษาโทษใครที่บอกว่ากรรมนี้ไม่เที่ยงก็ดีทำดีแล้วไม่ได้ดีทำชั่วแล้วได้ดีเราจะได้เห็นว่ากรรมนั้นเที่ยงธรรมเป็นอย่างไร ทำกรรมชั่วต้องได้รับผลทำกรรมดีกรรมดีย่อมสนองเขาเรียกว่าโลกกำลังจะปรับสมดุลของธรรมธาตุดังนั้นแล้วจะได้รู้ว่าไม่ว่าใครจะทำชั่วอย่างไรจะหนีกฎแห่งกรรมไม่พ้น คนที่ทำกรรมดีแม้ไม่ปรารถนาในความดีนั้นกรรมดีนั้นก็ต้องสนองอยากให้พวกโยมทั้งหลายได้เชื่อมั่นในกรรมว่ากรรมดีทำอะไรก็ตามที่มันเป็นบุญแล้วนั้นเรียกว่ากรรมดีเป็นผลไม่เผ็ดร้อนไม่ให้โทษภายในภายหลังแต่หากกรรมอันใดที่ทำลงไปแล้วมันเป็นของเผ็ดร้อนให้โทษในภายหลังนั้นเรียกว่ากรรมชั่วดังนั้นผลตรงนี้มันจะกลับมาสนอง หากใครมีความสำนึกในบาปกรรมนั้นโทษก็จะลดลงไปกึ่งหนึ่งแต่ถามว่าโทษนั้นจะมีอภัยโทษหรือไม่ในกึ่งหนึ่งแล้วมันมีอภัยอยู่ในนั้นอยู่แล้วแต่ที่สำคัญตัวเราเองต้องให้อภัยตัวเราเองที่จะแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยอมรับในกรรมว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นมันเป็นโทษอย่างไรมันให้คุณอย่างไร นั่นแลย่อมเข้าถึงความสำนึกในกรรม น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนครูบาอาจารย์เหนือเศียรเกล้าขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับที่มาเนื้อหาข้อมูลจากเพจธรรมะมหัศจรรย์ตามรอยธรรมสมเด็จโตสถานปฏิบัติธรรมพรหมรังสีมาณที่นี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ